ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับพบกับผม Banzai นะฮะตอนนี้อยู่ในเกม Alien Shooter 2 Conscription ใน part ที่ โอเคลืมไปแล้วก็จากความเดิมตอนที่แล้วนะครับเราได้ฝ่าฝูงเอเลี่ยนเพื่อตามชื่ออะไรวะลืมลืมชื่อเฉยเออแต่ก็นึกออกเองละ ขึ้นมานะครับผมซึ่งตอนนี้เรามีอันนี้ปืนอะไรปืนยิงระเบิด โอเคมีปืนกลที่พอพึ่งได้อยู่ปืนเดียวนะครับผมแล้วตอนนี้เกาะก็เพียบพร้อมอยู่อันนี้มี perk ให้ heal กับ speed heal เยอะดีแต่ว่า speed จริงๆ speed ก็ดีนะแต่ยังไงดีนะ strength เราก็เหมือนจะใกล้จะเต็มแล้วนะ หรือเอาอันนี้ดี ดูที่ราคาแล้วกัน อันนี้น่าจะดีกว่างั้นใส่เลย เอาเลือดเยอะๆแล้วก็โอ้โหเสียงแบบ ยูเยี้ยมากเลยนะข้างในน่ะ แล้วอันนี้ไม่ระเบิดใช่ไหม โอเคไม่ระเบิด ยิงระเบิดทิ้งไปก่อนทีนี้ ไม่ต้องคำรามลูกเอ้ย หืม เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ได้อะไรมา โอ้ damage สามร้อยถึงสี่ร้อย rebirth เชี่ย โคตรแรงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลองลองใช้ดูไหม แล้วเนี่ย แจกเยอะซะด้วยอันนี้เป็น โอ้โห ดูแจกแต่อย่างแบบแบบว่าคือ นี่ผมกำลังจะไปเจอตัวอะไรข้างหน้าแหละครับ ดูแจกอะ แจกมาก็ขอใช้เต็มที่แล้วกัน สรุปตอนนี้ปืนที่ดีสุดก็น่าจะเป็นปืนนี้ โอ้โหเพลงขึ้นละ เฮ้ย โอเคช่วงคนนี้เอง แต่ปืนนี้ยิงช้ามากเลยแฮะ เว้นระยะเว้นระยะสวย ต้องมาสู้กับคนกันเองอีกแล้วอ่ะ มันมันหลบ มันหลบหลังแต่ก็ไม่รอดอยู่ดี โอ้โหโอเครู้แล้วทำไมให้ของเยอะ แต่โทษทีปืนเราแบบว่าอยู่ไกลมากอะเพื่อน เชี่ยโคตรเอา ปืนเราแบบว่า เฮ้ยตุ๊ดชิบหายละเข้ามาระยะ ต้องแบบว่าค่อยๆแบบ ตอดไกลตอดไกล เดี๋ยวลองปืน ทำปืนพกบ้างไหมมีกระสุนแบบว่าเจ็ดสิบห้านัดไม่ได้ซื้อเลยก็คือเราเทปืนพกไปนานแล้วนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวสิ เราจะเสี่ยงเล่นปืนดีไหม โอ้โหดู อ้าวฆ่ากันเองไปดิ โอ้ยิงยิงมันลุกยิงมันลุก เดี๋ยวเราหลอยให้ยิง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 มันยิงมันเออ เราเราช่วยฝั่งคนดีกว่า ชิบหายละ โอเคตายหนึ่ง เราช่วยฝั่งคนก่อนไอตัวนี้อันตรายกว่า มายิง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  โอเคที่เหลือก็เองก็ตายซะนะ โคตรจะหลอยอ่ะบอกเลย มีอะไรอีกนะข้างหน้า กระสุน โอ้โหดูความแรงไม่ได้เลย โอโอเคบันเทิงละข้างในนี้อะไรบ้างวะน่ะ ค่อยๆค่อยๆ ปืนเราช้าต้องเล่นระยะหน่อย แต่แบบว่าเลนส์กว้างมากโอเคโอเคโอเค กระสุน แปดพัน กว่านัดไม่ต้องประหยัดก็ได้มั้ง ไม่มีแบบตัว missile แบบแรงๆแล้วใช่ไหม ต้องหาช่องยิง ปืนเราดีว่ะ ชอบมากปืนนี้ โอเค ยังไงต่อ เก็บของแป๊บนะ อย่าเพิ่งปิดทางออกกันนะเพื่อน มีปืนข้างในเห็นนะไม่ใช่ไม่เห็น หืม อืมอันนี้เลเซอร์ minigun อันไหนแรงกว่ากันวะ อันนี้ อันนี้หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทส่วนอันนี้หนึ่งแสน หนึ่งแสนสี่หมื่นแสดงว่าอันนี้ต้องดีกว่า คือเดาจากราคานี่แหละอะ ก็คือความรัวโอ้ใช่ด้วยความรัว มา เอาปืนนี้ไปเล่นก่อนละกันอันนี้ระเบิดใช่ไหม เกือบละ เกือบยิงทิ้งละ ฮัลโหล โอเคคนตายว่ะ ทางนี้เข้าได้เจเนอเรล เพื่ออะไรกันมนุษยชาติกำลังจะตายนะ เจนเธอเป็นอาหารที่ดีนะแต่ว่าเธอไม่เข้าใจหรอก ไม่ ขอไปตรงนี้แล้วกัน มันช่างน่าเศร้านะที่เส้นทางของพวกเรานั้นต้องแยกจากกันตรงนี้แล้วก็ยิงเจนทิ้งนะครับผมมันทำให้ฉันนึกขึ้นได้นะว่าหลายครั้งแล้วล่ะที่เธอควรจะตายไปตั้งนานแล้วใช่ไหมล่ะ ขอโทษด้วยนะตอนนี้ฉันไม่มีเวลานะหวังว่าคนของฉันนั้นจะทำสิ่งนี้ให้มันเสร็จสิ่งที่พวกเราเริ่มต้นขึ้นมา เอ่อแล้วพวกก็ล็อกอย่างเงี้ยนะไม่ตายหรอกมั้งใช่ไหม ยังหายใจอยู่นี่แอนิเมชันยังหอบอยู่ แล้วก็ว้าไปแล้ว ยังไงดีต้องหาทางเข้าใช่ไหม ทางนี้มีอะไร โอ้ยให้ยาใหญ่มาขนาดนี้ มาได้บวกแน่ ไม่น่าตายหรอก มั้ง เฮ้ยตกใจหมด ฉันได้ยินทุกอย่างแล้วเขาบอกว่า เดี๋ยวนะ ฉันได้ยินทุกอย่างแล้ว เขาพูดว่ามันมีทางเดียวที่เราสามารถหยุดการบุกรุกได้นะฮะ ยังไงพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มวิ่งเร็วจังอะแป๊บนึง ขอขอกระสุนก่อน พ่อหนุ่ม หนุ่มเอ้ย ยังไงดี ฉัน unblock ลิฟต์จากทางนี้แล้ว cover ฉันด้วย ลิฟต์ว่ะลิฟต์ที่เจนเข้าไปตอนแรกปะ โอ้โหปืนโคตรรัวชอบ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  ค้างคาวระเบิดตัวอันตราย หรือสีเขียวดีกว่าวะ พร้อมแล้วตอนนี้เลกเตอร์ที่ basement นั้นระเบิดตัวเอง ตรงนี้เราเสร็จแล้วรีบไปเร็วเข้า โอเคเดี๋ยวเคลียร์ทางให้ โอ้โหมาแป๊บหนึ่งนะเพื่อน ไปหา General แล้วก็ไปที่ basement ต้องโดนอะไรยิงนะ ข้างหลังเหรอ ไม่ใช่ข้างหน้าแหละ ระเบิดสักทีสวย โอ้ย ก็ยังโดนหลอยได้อยู่นะ หรือระยะเราใกล้เกิน หืม เฮ้ยเมื่อกี้เสียงอะไรวะ อ้าว ซาวแท็กอะเสียงมันเหมือนคนแบบกรีดร้องอะเมื่อกี้ โอเค ชิบหายไม่เอาตัวนี้ดิ โอ้โอ้โอ้เฮ้ยแต่ปืนเรายิงสู้ได้วะหรือเปล่า เอ้ยอยากชิบหายเลย reload เออใช้ความรัวสู้ไป รีบๆตายเพื่อนขอร้อง โอ้โหโดนลุมละ ชิบหายถอยก่อน ให้มุมอับช่วยต้องเคลียร์ต้องเคลียร์ตัวล่างก่อนไอ้นี่ก็ยิงจังเลย โอ้โอ้ สวยไปแล้วหนึ่ง มาตัวตัวไม่เท่าไหร่ ยกเว้นถ้าเรา reload นะ โอเค reload ก็ถอยมุมเอ้ยทันว่ะ โอเคไอตัวนี้เราสู้ได้แล้ว วงเล็บว่าถ้ามาทีละตัวโอ้โหดู ก็ว่าให้ปืนโหดมา พวกจะสแปมตัวนี้ออกมางั้นเหรอ ได้ดิ สวย level up เอาเป็นเต็งมา เลือดเราไม่ต้องละเราได้ perk เลือดมาโคตรดี โอเคขึ้นลิฟต์ ดูแจกกระสุน แบบว่า สะใจดีเหลือเกินเวลาเห็นกระสุนเยอะๆอย่างเงี้ย แต่ ต้องมีปืนเราใช้อยู่ปืนเดียวจริงๆนะก็คือเนี่ยปืนที่แรงที่สุดนี่แหละ ประตูล็อกจากข้างใน มาอีกแล้วเอามาอันนี้อะไร โอ้ได้เล่นปืนกลด้วยสุดยอด เชียบ ปืนกลแต่ปืนเราแรงกว่าปืนกลซะมั้ง ไม่ดิปืนกลแรงกว่า แล้วก็รัวกว่าด้วย ต้องรีบเคลียร์ไอตัวที่มันจะทำ damage กับเราได้มากที่สุดก็คือไอตัวจรวด นึกว่าจะไม่ได้เล่นเลยนะสำหรับ minigun โอ้ยมาสองตัวด้วยนะ ต้องรีบยิงเคลียร์แบบ missile ที่จะมาถึงตัว ดีนะที่มันไม่มี reload อ่ะคืนนี้ ตายยัง ตายสักตัวยังไอตัว missile เอ่อน่าจะตายแล้วมั้ง หมดยัง ยังไม่หมด ยังประมาทไม่ได้โอเคเครื่อง warp มาอีก พังแล้วมั้งเครื่อง warp จริงๆเราออกไปลุยได้นะ หรือเปล่า นับสิบแล้วกัน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอเคออกเลย เดี๋ยวค่อยถอยเข้ามาระแวงมากเลยเวลามีมี minigun ให้เนี่ย โอเคพวกนี้จัดการได้ โอเค เข้ารูไป General ไปไหนโอ้โหออกมาข้างนอกด้วย มองไม่เห็นเลย night vision สวย เกือบลืมว่าเรามี จริงๆก็ลืมไปแล้วแหละถ้ามันไม่มืดก็คือไม่ใช้ <laughs> โอ้ยระยะยิง เราเจ็บปวดมากเลยว่ะ ไอตัวระเบิดนี่หว่าต้องรีบเคลียร์ปะ ไม่งั้นเดี๋ยวสแปมระเบิดใส่เราอย่างนี้ แตก สวย ไปแล้วหนึ่งใช่ไหมเครื่อง warp เอาค้างคาวมาระเบิดทิ้งไปด้วย โอ้ยยิงจังเลย จริงๆระยะนี้ปืนเขียวดีกว่าวะ ไม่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 เสี่ยงไม่ไงจรวดมาพอดี ปืนใหญ่มันสู้จรวดไม่ได้ดิต้องใช้ความรัวสู้ อืออะ อะไรทำอะไรพี่อะ ต้องเคลียร์ตัวนี้ก่อนวะไม่ไหว รีบๆตายเถอะไอตัวด้านขวาเนี่ยโดนลุมเนี่ย สวย เราโดนอะไรวะน่ะ แรงมากโอเครู้แล้ว สองตัวก็ว่าอยู่มันรัวมากโอ้ ชิบหาย ต้องไถว่ะ ต้องเล่นกับ med kit แล้วตอนนี้ รัวเกิน อีกตัวหนึ่งไม่ใช่อีกตัวอีกสองตัว มีสามตัวเลยนี่หว่า มา New level พอดี แต่เกาะเราหมดแล้ว ใส่เกาะใหม่ โอเค มีเกาะเพิ่ม แล้วก็เต็งไป โอ้ดี level up พอดี ไม่งั้นแบบว่าสแปม โอ้ย เพื่อน เพื่อนยิงไม่ทันนะครับ ที่ มีกี่ตัววะน่ะสี่ตัว เครื่อง warp อ่ะ เครื่อง warp ก็ต้องมีขีดจำกัดบ้างหรอวะ ต้องหามุมดีๆ เอออยู่รวมๆงั้นแหละดีมาก จะได้ตายไปพร้อมกัน ข้างข่าวระเบิดอันตราย ยิงทิ้งก่อน สวย อยู่รวมกันงั้นแหละดี เออ แล้วก็เคลียร์เคลียร์เครื่อง warp ก่อน แม่งมาไม่พักเลย เข้ายากมากเลยว่ะฝืนเข้าไม่ได้เนี่ย แล้วเกาะจะหมด ข้างข่าวระเบิดเอ้ย เกือบ เกือบมองไม่เห็นแล้วนะ มาอีกแล้ว เคลียร์เครื่อง warp อ่ะ ค่อยๆหลบเสาไป มุมนี้ไม่ดีแฮะ อ้อมหน่อย มีกี่ตัวตรงนี้ โอ้โหตรงนั้นก็ยัง warp โอ้โหเดินลงเป็นน้ำ มันยิงโดนกันเองมั้ยไหม อ๋อ ยากจริง ยากมาก บอกตามตรงก็คือยากมาก สำหรับไอ้ตัวเนี้ยเยอะจริงๆ โอเค โอ้ยอีกสองตัว ตายเหอะ ตายยัง จะสแปมเมทที่รัวแล้วนะ มาเรื่อยๆว่ะกูไถแม่งเลยแล้วกันสำหรับ ที่วาร์ป เออแล้วก็หลอดเลือดใหญ่สวยครับ สวย ยิงอัดแม่งนะอะ จริงๆน่าจะไถตั้งนานละไม่งั้นเราเสียเวลาเยอะไปหน่อย โอเคถ้ามาทางตรงนี้พอได้ หลบหลังเสาก่อนโอเค โอเค ดูเม็ดที่สแปมรัวๆ โอ้ my god นี่เราเพิ่งฝ่าฝูงไอตัวปืนกลมางั้นเหรอ เม็ดคิดใหญ่เหลืออันเดียว เอาละ มีร้านค้าไหม โอเคต้องเปิดไม่งั้นแบบมองยากเกิน เม็ดคิดใหญ่ขอบคุณครับโอเคยังยื้อชีวิตต่อไปได้ อันนี้กระสุนกระสุนไม่เท่าไหร่ไม่ห่วงแต่ห่วงตอนนี้คือห่วงเลือดเราเนี่ยแหละ ไฟเจเนอรัล โอ้ยระเบิดอีกแล้วเหรอ โอ้ดีที่เครื่องวาร์ปมันอยู่ใกล้ๆไม่งั้นคือ เราต้องแบบว่า ไถเข้าไป โอ้ย เหนื่อย โคตรเหนื่อยปิดได้ยัง พอได้ โอเคออกข้างนอกได้ ไม่ได้แฮะเผื่อ อยากได้แบบว่า เครื่อง ไม่ใช่เครื่องวาร์ปเอ้ยโอ้โหขอทันใจเครื่องขายของนี่แหละที่อยากได้ มีตังค์อยู่สี่หมื่น ยังไงก็ต้องขายปืนทิ้งว่ะเพราะว่า ไม่ทันใจ นี่ด้วยขายหมด เจ็ดหมื่น ปืนระเบิดขายอยู่แล้ว ต้องซ่อมนี้ อือหือมีตังค์อยู่แสนกว่า ปืนที่เรามีก็คือเดี๋ยวนะ เกือบแรงที่สุดใช่ไหม ไม่แฮะ อันนี้แรงกว่า พลาสมา minigun เลเซอร์ minigun แสนสี่แสนเก้า จริงๆอันนี้ขายได้อีก ตังพอไหม อันนี้ขายต่ออันนี้ขายไปด้วย คือขอแค่ปืนที่ แต่นี้ปืนแบบคุ้มเปล่าวะมันปืนไม่ใช่ปืนรัวมันปืนแบบ ไม่ลองไม่รู้วะ เอาฉุกเฉินไว้ปืนไงไม่ดีกว่า ที่ฉุกเฉินก็น่าจะเป็นเมดคิด เราแบบว่า เอ้ยโอ้กดผิดกดผิด เรามุทะลุไปหน่อย อ่าประมาณนี้แล้วกัน กระสุนเพียงพอกระสุนมินิกัน ขาย เยอะมาก ขายสักประมาณหนึ่งแล้วกันเรามีสิทธิ์ได้กลับมาใช้นะครับผมซึ่งปืนนี้มัน เคลียร์ม็อบยากกว่าปืนนี้ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้ อันไหนแรงกว่ากัน เกาะที่เราใส่มันอันนี้หมื่นหก มีสี่หมื่นห้าไม่เอาอันนี้ขายไป มาเอาเงี้ยแหละ ไม่ไหวค่อยกลับมา มีให้แก้ตัวเยอะ โอเคปืนช้าจริง แต่วงกว้างแบบ ยิงช้ายิงช้าแล้วไม่แม่นด้วยนะ ต้องยิงยิงดัก มาสักวันก็ต้องลองเล่นอยู่แล้วไอ้ปืนแบบแรงๆเงี้ย เล่นเป็น shotgun ได้แบบไถเลยอะ โดนโดนเถอะ ที่โหนี่คือไม่ใช่อะไรนะยิงไม่โดน หมดยัง ทำไมเจอแต่คนวะ คนเรามันโดนง่ายสิ มีฮิวให้ผมไหม แบบตู้ฮิวสัก อันนี้อะไร med kit ใหญ่ขอบคุณครับ โอเคปืนนี้ใช้ได้ ถ้ามาเยอะๆหรือใช้เป็น shotgun ก็ได้ ยิงอัดแม่งใกล้ๆนี่แหละ โอ้โห โคตรจะ เราใช้เดี๋ยวนะโอเค night vision อยู่ Destroy General บอสเป็นคนงั้นแหละภาคนี้ หรือจะเป็นคนกลายพันธุ์กันนะ หมดยัง ไหน General โอเคม่อง ไหน เลือดมาแล้วว่ะ บอสเป็นคนเว้ย เฮ้ย เชี่ยวิ่งมาเหมือนเป็นบอส หรือพวกนี้ทั้งหมด ไม่น่าใช่ โอ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 พวกวิ่งเร็วเกินปะ เฮ้ยชิบหายสู้ไงวะ เฮ้ยใจเย็นใจเย็น บอสอยู่ไหนวะ แล้วอยู่ดีพวกวิ่งมาแบบเป็นร้อยเป็นหมื่นเงี้ย อือหือดู ดูคนเรา โอเคเริ่มไม่ work แล้วที่เอาปืนนี้มา โอ้โอโอเคเห็นแล้ว General ต้องเคลียร์ม็อบร้อยม็อบ ม็อบร้อยเฉยม็อบร้อยก่อนอ่ะ มันมาเรื่อยๆป่ะม็อบอ่ะมีวันหมดไหมน่าจะมีนะ โอเคเราวิ่งหาของนู่นนี่นั่นก่อน พวกเลือดอะไรงี้สวยครับ โอเคเกาะเทพมาว่ะ เพื่อน โอเคเจอแล้วไอ้ชายอยู่นู่นเอง โอ้รำคาญลูกน้องมากเลยแต่แม่งวิ่งอย่างเร็วด้วยนะ ตาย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 กูเนี่ยตาย หมดเถอะฮัลโหล อยากไปดึงหนึ่งกับบอสมากเลยเพื่อน ต้องยิงเข้ามุม เราก็ไม่ได้อัพ accuracy มาสิโอ้ย นี่ก็ยิงจังเลย คือถ้ามึงมีหุ่นขนาดนี้มึงไม่น่ากลัวเอเลี่ยนอ่ะบอส โอเคปืนเราไม่ work เท่าไหร่ว่ะ ช้ามากยิงไม่แม่น ถ้ามันมาอยู่กองเดียวกันอ่ะดี เว้นระยะเว้นระยะหน่อย บอสไปไหนแล้ววะ โอเค med kit ซื้อมาหมดแน่บอกเลย หยุดมาสักทีไอตัวแบบกิ๊กก๊อกเนี่ย มันเจ็บ หมดยัง หมายถึงคน จีจี้อะหมดยัง โอเคถ้ามันมาทางเดียวกันน่ะเคลียร์ได้อยู่ เราก็เล็งเล็งแต่บอสนี่แหละให้มันระเบิดโดนคนรอบ มันมาเรื่อยๆจริงวะ มาจากไหนวะ มี spawn ไหม หลอดเลือดใหญ่ โอ้โอ้ โอ้ขอโทษได้ไหม มาผิดทางแล้วอ่ะขอโทษได้ปะล่ะ อือหือ คือ ผู้เล่นเกมอะไรอยู่ ความแฟร์อยู่ไหนครับพี่ หมดยังไอตัวกิ๊กก๊อกเนี่ยหมดยัง ยังอยู่อีกอ่ะ หยุด spawn โอเคนะ spawn เรื่อยๆปะ med kit หมดแล้ว น่าจะไม่รอดว่ะตานี้ ต้องหาปืนไว้เคลียร์พวกตัวน้อยด้วย ปืนใหญ่อาจจะไม่ work เท่าไหร่ โอเค med kit สุดท้ายหมด กูสแปมบอสไปเลยแล้วกันนะ ต้องตีบอสให้ตีคนโดนคนด้วยอ่ะ โอ้โห damage หลักแม่งมาจากคนล้วนๆจริง มาอีกสามชีวิตสุดท้ายต้องฆ่าได้ไม่งั้นจบแน่ ตายซะบอส เค My Generator เพื่อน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  หยุดหยุดมาได้ปะ สวย เม็ดคิดใหญ่ขอบคุณครับ โอ้โห ดู Leave before leave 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 ใครจะอยู่ก็อยู่พวกมึงพวกมึงอยู่กันไปเลยผมไม่อยู่แล้ว โอเค นั่นเป็นจุดเริ่มต้นของสงครามครั้งใหญ่ ไม่มีใครรู้ว่าเจ้าพวกเอเลี่ยนพวกนี้มันมาจากไหน แล้วก็ใครเป็นคนที่เผชิญหน้ากับพวกมัน มีอะไรสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นในระหว่างการเผชิญหน้ากับพวกมัน หลายปีผ่านไป พวกคนนั้นต่างครุ่นคิดกันว่าปริศนาที่พวกเอเลี่ยนนั้นมันแพร่กระจายออกมาเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ แล้วก็หวังว่าคงจะได้คำตอบในสักวันหนึ่งนะครับผม โอเค ก็ดูจากกองทัพเอเลี่ยนที่เดินบุกออกมานอกเมือง อืม ไม่น่ารอดว่ะ โอเค เดี๋ยวผมจะลองปล่อยให้มันไหลไปเรื่อยๆก่อนนะครับผม เพื่อดูว่ามันจะมี end credit อะไรหรือเปล่า โอเค จบเรียบร้อย Congratulations ที่ด้วยคุณได้เล่น Alien Shooter สอง Conscription จบแล้วนะครับผม ซึ่งพวกเราหวังว่ามันจะเป็นการเดินทางที่ดี แล้วก็หวังว่า เมื่อเกมของเรานั้นออกมา คุณจะคอย support เราต่อไป มันจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆเกิดขึ้นข้างหน้า หรืออาจจะไม่มีก็ได้ พวกเรารอ feedback จากพวกคุณอยู่นะที่เว็บไซต์ของพวกเราอะไร ดอท เน็ต สักอย่างหนึ่ง ซึ่งสามารถไปหาดูกันได้นะ แต่ไม่รู้ว่าปัจจุบันมันยังอยู่ไหมนะครับผม แผ่นดินไหวแล้วนะ เกิดอะไรขึ้นวะ ใครเขายิงถล่มอะไรกันอยู่อ่ะ เดี๋ยวผมรออีกสักนิดหนึ่งแล้วกัน โอเค ก็ ดูมาสักพักใหญ่ๆก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับผม เห็นแผ่นดินไหวมาสักพักใหญ่ๆเลย ก็สำหรับ ซีรีส์ Alien Shooter สอง Conscription ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ จริงๆมันมีเอเลี่ยนอีกหลายภาคนะ แต่ว่า อืม ไม่แน่ใจว่าจะเล่นต่อหรือเปล่านะ อืม ก็ ฝากตามเกมถัดไปด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ